สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มือนี้พาเดินทางเนาะครับมารับชมนะครับ ต่องวดครับผม ปู่เจ็ดสองนะครับท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมานะครับแล้วสองเจ็ดเจ็ดสองเต็มเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ครับพามารับชมต่องวดน้ำกันครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบหกครับ นี่ครับผม พามาเบิ่งมาชมน้ำกันกำลังสร้างอย่างน้อนี่น้อ ครับผมมาเบิ่งน้ำกันเพิ่นกำลังสร้างหยังปูกำลังเฮ็ดกำลังสร้างหยังครับพ่อสวัสดีครับอันนี้ปูเพิ่นสร้างหยังก็ครับพ่อเนี่ย
สร้างเงินลงครัว
สร้างโรงครัวเด้อท่านผู้ชม
ลงครัวผู้ใดอยาก มาร่วมทำบุญสมทบก็มาได้เด้อ
ครับ ครับปูนะครับเนาะปูสร้างโรงครัวเด้อพี่น้องเด้อ เนาะครับเนาะครับผม ครับโรงครัวโรงครัววัดนี่แหละครับปูเฮ็ดใหม่ปูใหญ่มาจาก ตรงศาลาเก่าท่านผู้ชมครับจากศาลาเก่าพุ่นครับผมศาลาตรงโน้นนะครับเนาะปูกับมาเฮ็ดโรงครัวใหม่ตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม โรงครัว นะครับเอาจังเข้าไปหาปูเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ เอฟ ซี อยากจะซอยปูจากไหนกะ นะครับเนาะติดต่อมานะครับท่านผู้ชม นะครับเป็นโรงครัวใหม่ โรงครัวเก่าอยู่ อยู่ศาลาหลังนี้พี่น้องศาลาหลังเก่านะครับเนาะ ปูเล่ ไม่เฮ็ดไม่ตรงนี้พี่น้องนะครับเนาะ เอาสาธุเด้อยกมือถ่วมหัวเด้อครับ เอฟ ซี แฟนครับทั้งช่องครับ ขอให้ทุกท่านนะครับเนาะ เอฟ ซี ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพอใหญ่ไม่ใหญ่สุขุสุขคนอายุมั่นขวัญยืนพี่น้องยกมือใส่หัวเอาครับให้ได้โชคนะครับเนาะให้ได้โชคได้หมานนี่ครับศาลา มันเป็นศาลาพี่น้องโรงครัวนะครับปู่ทำโรงครัวใหม่นะครับเนาะ ครับนี่ครับศาลาศาลากัสลองสมโพธิเรียบร้อยครับหา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องอยากจะซอยปูอยากจะร่วมนะครับเนาะ ครับโรงครัว นะครับปูกับกำลังสั่งโรงครัวใหม่ ครับโรงครัวเก่ากับยุศาลาครับท่านผู้ชมศาลาผุนกับศาลาเก่าโรงครัวเก่า นะครับพี่น้องปูพึ่งมาพอดี นะครับผม เขามาหาปูเขามากราบนมัสการปูน้ำกัน กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
เจริญพรเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะ
ครับ เอา ครับเริ่มเข้าเลยนะปูเนาะ ครับเจ็ดสองตรงตรงๆเอ้ยสองเจ็ด
เข้าสายาปู่เลยเนาะ
ครับเมื่อนั้นปูกับวายุจะมาสายยาปูนี่แหละสองเจ็ดพี่น้อง นะครับเนาะ สองเจ็ดเจ็ดสองตรงตรงๆท่านผู้ชมนะครับเนาะ เจ็ดสองสองเจ็ด สั่งลงขั้วไหมบ่ครับปู
แม่น เห็นแล้วแล้ว
สีแล้วแล้ว <laughs> ปูเห็ดลงขั้วไหมลงขั้วเก่าอยู่ศาลาด้านผุนเนาะปูเนาะ
<laughs> ยากเลยเนี่ย
ครับผม เอานี่พี่น้อง งวดที่ผ่านมา โอ้ครับ บนเด้อพี่น้องเด้อครับ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ด ครับชุดบนนี่ปูก็ว่ากลับตัวไว้ด้วย
ครับเพราะว่าตัวตรงมันคือเกตสองเขาเขียนเฮ็ด
ตัวตรงมันคือเจ็ดสองมาปู
แม่นเกตสอง
ครับ
หกสอง
อืม เอางวดนี้เด้อปู
วันนี้ก็ดี ไฟมันกับงานรถนะมันไม่
อ่า เอาบ่ต้องหยังมากพี่น้องปูเขียนให้เรียบร้อย สาธุมาในเด้อปูงวดนี้มานี่ ห้าเก้าห้าแปดนี่ ครับ ชุดล็อกเอชุดในล็อกเขาบ่ปูชุดในชุดล็อกเอ ล็อกของปูนี่
เดี๋ยว
เอาปู
เดี๋ยว ฮะ
<laughs> อันลอตเตอรี่ปูมาครับผม
บอกว่ามาซื้อให้โยมเบิ้ง
อ่าเสียยมเบิง
เออชุดเดียวแล้วสั่น
นี่ท่านผู้ชมครับชุดสิบบนล็อกบน
เพราะว่าสองเจ็ดบ่ต้องซื้อสองเจ็ดสองหกเพราะมันบ่มี
อ่า มันบ่มีนะปู
เออซื้อเจ็ดสองตัวเดียวไว้
มือสี่เจ็ดสอง ล็อกบนเห็นป่ะพี่น้องครับ หลักเจ็ดคือเจ็ดสองหลักหกคือหกสองปูวา นะครับให้กลับตัว
เขาเขาเขาหาล่างมันไหมวะ
ครับหลักศูนย์ศูนย์เก่านะปูเนาะ
แต่เขาแต่บนเรียกบนล็อกบน
อืม นี่แคปไปได้อพี่น้องเด้อครับเอาเอามาทางนี้ให้
มันก็ที่นั่นแหละมันก็ที่นี้แหละอ่ะมันพอมันเต็มนาแล้วนะ
อ่ะ อ่า
มันพอหลุดจังหวะนี่เห็นปะ
ครับปู
นี่ไปเลยนะนี่
ครับ
มันเต็มนาแล้วนะนี่เห็นปะออกมาบ้านหลุดจังหวะนี่
เอา ครับ
บนอย่างเดียวนี่
เดี๋ยวเราปูได้ผมให้ เอฟ ซี มันแคปเอาชุดนี้ก่อน
นะ หาค่าคนเดียว
เอาแคปเอาชุดล็อกพี่น้อง ลักล็อกสิบบนมี มีศูนย์มีหนึ่งมีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้านี่ครับ ตรงๆนะครับ
บนอย่างเดียวว่าเลย
บนอย่างเดียวถ้าได้ลักลักได้มากก็จับเบิ่งในล็อกได้เลย
มันก็จะไปเสียหลายรอบนะเออ
<laughs>
เพราะมันเป็นนั่นมันมันยาวแล้วนะเดือนยาวแล้ว
ครับปู เดินยาวแล้วนะปูเนาะ
แม่น นี่ตรงนี้แหละ
งวดนี้เดี๋ยวปูทางเดินจังไดงวดเนี่ย
ทั้งเดือนดิ
ครับ
ทั้งเดือนก็อันเก่าฮะตัวนี้ก็ตัวเก่านี่
ครับ
หนึ่งกับห้าตัวเก่า
ครับ
แล้วเมื่อนั้นปูเฮ็ดขันนั่น เฮ็ดน้ำมนต์ให้เขาเจ้างวดก่อนให้เจ็ดสอง
ครับ ได้เจ็ดสอง
แม่น
โอ้
เมื่อก่อนนี่กลางวันนี้ได้
ศูนย์หก
มันบ่ศูนย์หกกับศูนย์เก้า
บ่ศูนย์หกกับศูนย์เก้า
แต่ว่ามันศูนย์อยู่ทั้งพี่มันจะเป็นตัวกลับนะแต่ตัวเดียวแหละ
ครับ ครับ
มีเลขสองตัว
อืม
ละก็เลยลงอันนี้เก้าศูนย์
เก้าศูนย์กับศูนย์หก
พอมันมีเลขหกกับเลขเก้าบ่หกกับเก้าถ้าตัวศูนย์นี่ซัดไม่แค่นี้แหละอ่าแต่ว่าว่าหกศูนย์กับเก้าศูนย์นี่เลขนั่นแหละคือสุดเดียวเลย
ครับ ครับปู อืม ครับ
นี่ขันน้ำมนต์อันนี้คำนวณมันได้แค่นี้
เอากับตรงเลขคำนวณปูได้ศูนย์หกเนี่ย
หันแหละมันก็ตรง
ครับ
ก็เรียนได้นะตัวนี้เรียนได้
อืม
ตามก็ตามมาว่าตาม
เอาปูทางเดินงวดนี้ทางเดินเนี่ย ตัวใดกับปูไรตัวใดก็ตัวนี้ไรจังใดกับปู
เท่าไหร่ ฮะ ก็เอาลักแสนกับลักพันนี่นี่
หลักแสนกับหลักพัน
อืมแสนพันมันว่านี่นี่
ครับ
แสนพันสองกับเจ็ด
ครับ
บนแล้วเนี่ยสองกับเจ็ดมาหนึ่งเจ็ด
ครับ มามาหนึ่งเจ็ด
ห้ากับศูนย์
ครับมาห้าสอง
มาห้าสองกับห้าห้า
ครับ
ถ้าบนบนหลุดสี่กับเจ็ด
ครับ
มาเจ็ดสาม
ครับ
ศูนย์กับห้า มาศูนย์เจ็ด
มาศูนย์เจ็ด ศูนย์กับเจ็ด
ศูนย์กับเจ็ดมาศูนย์หก
มาศูนย์หก
เก้ากับสี่มาหนึ่งเก้า
มาหนึ่งเก้า
แปดกับสาม มาศูนย์สาม
มาศูนย์สาม
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองมาเจ็ดสอง
มาหนึ่ง มาเจ็ดสอง มาด้วยกันหนึ่งกับห้า
งวดนี้ หนึ่งกับห้า
แมน
คือมาได้หลัก หลักได้ปูหลักหน่วยหลักสิบบนบ่
มันก็ไปสุรักแต่พอบาง
มาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ
แมน
หนึ่งกับห้าท่านผู้ชมงวดนี้หนึ่งกับห้า
ถ้าตามเนี้ยเก้ากับหนึ่งมาหลักหน่วยวะแปดกับสามกับหลักหน่วยดิ
ครับ ครับ
เออหนึ่งกับสองกับหลักหน่วยเนาะ
อ่าหลักหน่วยหลักหน่วย
ศูนย์เออเออหลักหน่วยสามงวดอันนี้
สามงวดแล้ว
แมนอันนี้มันหลักสิบนี่
มาหลักสิบศูนย์กับเจ็ดมาศูนย์หก
ศูนย์ อันนี้ศูนย์
กับมาหลักสิบ
หลักสิบ
กับ
สี่กับเจ็ดหลักสิบ
อ่าหลักสิบ
หลักสิบสามเตีย
กับ
อันนี้ก็หลักสิบ
หลักสิบห้ากับศูนย์มาห้า
อันนี้หลักหน่วย
สองกับเจ็ดมาหลักหน่วยออกมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยพี่น้องทางเดินตัวนี้ครับ ครับเอาหลักหลักแสนกับหลักพันนะพี่น้องนะครับเนาะ
สองตัวมาตัว
อ่าสองตัวมาตัวไม่มาสิบก็มาหลักหน่วย
ถ้ามันก็บ่นั่นดอกถ้ามันเดินมันเดินหลายแล้วเขาก็จะไปเสียมันหลาย
งวด ครับโอ้เดินดีที่ละปูเดินมาสูงวด
นั่นแหละ มันดีอยู่ มันมันเดินหนึ่ง
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าเก้างวดมันก็อยากนั่นแล้ว
เอา
ค่ะ
ถ้าอันถ้าสูตรดีๆมันสิประมาณยี่สิบงวดก็ลด
ครับ
ล้านก็ห้างวดก็ลดก็มีนะ
ครับ ครับปู
ต้องหาสูตรมาซ้อนกัน
อันนี้ชุดในตารางปูแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อครับแถวบนหกกับเจ็ด แถวกลางหนึ่งกับห้าแถวล่างศูนย์กับเก้านี่ครับชุดในตาราง
คือแน่ๆนั้นถ้าตามมันคำนวณเนาะ
ครับ
จะได้ทั้งบนทั้งล่างหมดนี่
ครับมาทั้งบนทั้งล่าง
จะบนนี้สามตัวจะนี่นั้น
ครับ
บนคนหนึ่งล่างคนหนึ่งนะเรื่องนี้
ครับปู
อ่าคือตามสูตรเขาลงตามสูตรมีแค่นี้แหละถ้าให้ติดพยายามมันเอาสูตรได้ก็ได้เออให้ติด
อืม
สองตัวมาตัวนี่พยายามพยายาม
ครับ ปู
ให้มีไงนี่นะแต่เรียก
ครับ เด่นบนล่าง
แม่น
เจ็ดนี่จะเด่นบนบ่ปูหาเด่นล่างบ่เพราะว่า
มันก็เป็นอย่างสั้นตัว
เพราะว่าห้าไม่มีในชุดบน
เอออันอันนี้เก็ตบ่มีเวลามันมาเนี่ย
ครับ
ถ้าอีหยังก็เกิดขึ้นได้เออคือ
เกิดขึ้นได้
ค่ะ
ว่ามันเป็นแค่คำนวณ
แค่คำนวณ
ไม่ไปเห็นแต่เลขน้องน้องแมวเนี่ยนี่น้องแมวน้องมันเนี่ยนี่แหละตัวนี้แหละ
ครับ เลขขันน้ำมนต์เนี่ยบ่ปู
แมน
เลขขันน้ำมนต์เอาคือว่าน้องแมวปู
ก็น้องแมวเฮ็ดไหม
เอาน้องแมวเฮ็ดบ่ปู
แมนเฮ็ดตำมนต์ให้เขาเจ้าเจ้า
งวดที่แล้วนี่ได้เจ็ดสอง
แมนเขาเจ้ามาน่ะแม่เขาเจ้ามา คือปู่ทำไมนึงบ่เฮ็ดเขาเจ้ามาขอขอน้ำมนต์ไปอาบไปกิน
ครับ ครับผม
ถ้ามีผู้บอกเฮ็ดจังเฮ็ด
อืม
นั่นนะก็มาน่ะ
อืม ค่ะปู่
เดือนแล้ว
อ่าเอาเลขเลขน้องแมวเอาปู
เดือนแล้ว
แดดซองปู
คือ คือคือสุดยอดมันมันแตกแตกแล้วเทียนน่ะ
ครับอืม
ถ้าเบิ่งก็สิบ่
บอศูนย์หกกะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
แม่น
มันเลขหกกับเลขเก้ามาปู
แม่น
อื
คือถามมาล่างนี่ว่ามันเก้าศูนย์เลย
ครับ
<laughs> แต่มันมันจะอยู่ลักษณะนี้แหละ
ครับ
ถ้าศูนย์อยู่อยู่ท้าย
ครับ
อืมถ้ามันเขาเบิ่งไล่มึงน้ำมันต์เนาะเบิ่งไล่ไหนก็ได้
อืม ครับ
นั่นแหละ
อืม
อวยไล่หนึ่งก็เป็นเก้าศูนย์ไล่หนึ่งก็เป็นหกศูนย์
ครับปู
นั่นแหละ
อืม
คือตัวนี้ก็เป็น
ครับผม
มันกลับได้ตัวนี้
อืม เนาะครับ
คือตัวเดียวแหละเรียนได้มันก็เขานี่เขาอยู่นี่
ครับ
ถามว่าเก้าศูนย์นี่ จะมืออาจฟังได้เด้อนี่อ่า
อืมแมนอยู่
เพราะว่า ข้าเจ้าพอได้เอาออกนะข้าเจ้าติดไว้
ติดไว้อีก
แม่ข้าเจ้าติดไว้อีกเนี่ย
พอวันมาดูนะปู
โอ้ยหกเจ็ดงวดแล้วพันดูนะ
เก้ากับศูนย์นี่
นี่ดิเจ้าพี่ติดไว้เห็นปะ
<laughs>
แต่นี่เก้ากับศูนย์หนึ่งงวดสองงวด
ครับสามงวดสี่งวด
สามงวดสี่งวดห้างวด
ห้างวด
เออข้าเขาจะพ้นเกี่ยวออกอ่า
ครับ
และขันมาอีก
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับเนาะเลขขันน้ำมนต์น้องแมวด้วยพี่น้องเด้องวดที่แล้วปูวาเฮ็ดให้ได้เจ็ดสองนะครับเนาะของปูกะสองเจ็ดเจ็ดสองพี่น้องงวดที่แล้วนะครับ
สี่เอาตัววงนะ
เอาปูวงให้แล้ว
อ่ะเอาตัวละที่เอาเนี่ย
เอา ครับ
มาล่างอะไร
เอานี่ ครับ
น้องน้องแมวก็ได้
ปูวงให้แล้วนะครับเนาะ เด่นนะครับเด่นหากับเจ็ดเป็นชุดบนล่างได้เลขเด่นพี่น้องเลขวิ่ง
ทำมาสามตัวนี่คือสามศูนย์เจ็ด
ครับ
แต่ที่แรกแหละ
ครับ
ตามตามสถิติ
อ่า เด่นห้ากับเจ็ดนะครับเนาะครับเจ็ดนี่ปูจะเด่นชุดบนหาจะเด่นชุดล่างนะพี่น้องบนศูนย์หก หนึ่งหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สามตัวสามศูนย์เจ็ดหางเดียวล่างห้าเก้า ห้าแปดนะครับเนาะ
ถ้าว่ามักจับให้ก็จับเอา
เด่นห้าเก้า ครับ ปู
ฮะ
เก้าศูนย์ห้างวดนี้
เป็น
เก้าหนึ่งห้า
หาจะว่าพังนะหา
ครับปู
ถ้ามาชวนหา ลางได้เด้
ครับ
เออลางเพราะว่า
พอติดหานะปูเนาะ
พอลางลางมันเด่นหาหลายกว่าบน
ครับผม
พอ บนหลายกว่าลางหานี่
ครับ
นั่นแหละ
อืม
เดินล่างนะสายล่างนี่
เอาท่านผู้ชมปูวงให้ตัวเก้าศูนย์
ถ้าศูนย์ก็เด่นเด้
ครับ
เออ
ศูนย์เด่นนี่ปู
เด่นเด้เด่นจนได้ลงไปละ
ครับผม เอาเก้าศูนย์กับศูนย์หกนี่ศูนย์หกนี่เป็นเลขขันน้ำมนต์เลขอ่าน้องแมวนะครับเนาะเพิ่นว่าปูว่า เพิ่นเอามาให้ปูเฮ็ดให้นะครับเนาะงวดที่เราได้เจ็ดสอง
แต่ศูนย์ห้าเนี่ย ให้ล่างหลายกว่าบนเด้ออืมนั่นแหละเรียนได้ศูนย์ห้าเพราะว่ามันมันมีในตารางเขาอยู่
ครับปู แต่ว่า ปูคือเอาเก้าศูนย์มาไว้ล่างปูเก้าศูนย์เนี่ย
เพราะเอาเอาน้องแมวเด้
น้องแมว
แม่เราคือเอาเฮาสุดเดียวนี่
อืม ครับ
ถ้ามันอวยหัวมันเป็นเก้านะเก้านี่คือนี่
อ่า ท่านผู้ชม
กลับได้
ชุดล่างมีแค่ห้าเก้า ห้าแปดเน้นห้าเก้ากันห้าแปดตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือเก้าศูนย์พี่น้องชุดบนศูนย์หก หนึ่งหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดปูวงไห่ศูนย์หกครับสามตัวสามศูนย์เจ็ดตัวแดงๆนะครับท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้นะครับเนาะถ้าเบิ่งตามทางเดินเลขของปูหนึ่งกับห้าเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะมาได้หลักหน่วยหลักสิบล่างเอ้ยหลักสิบบนมาได้หลักสิบหลักหน่วยบนนะพี่น้องหนึ่งกับห้าถ้ามาหาก็คือจะชุดนี้ครับห้าแปด
งาน
ห้าเก้า ห้าศูนย์ ศูนย์ห้านะครับ
แม่นได้
หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับเอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับผมพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเทาสวัสดีครับ